ถ้าคุณกำลังจะตัดสินใจซื้อเครื่องคั่วกาแฟ Bullet แต่ยังไม่รู้ว่าจะเลือกรุ่นไหน คลิปนี้มีคำตอบ
Bullet R1 V2 สามารถคั่วกาแฟได้ตั้งแต่ 100 กรัมจนถึง 1 กิโลกรัม มาพร้อมกับระดับพลังงานทั้งหมด 9 ระดับ fan speed 12 ระดับ และ drum speed 9 ระดับ มี Infrared Bean Temperature Sensor ที่คอยทำหน้าที่วัดอุณหภูมิของเมล็ดกาแฟได้แบบเรียลไทม์และแม่นยำ และมากับเครื่องคั่วรุ่นใหม่ล่าสุด Bullet R2 คั่วกาแฟได้ตั้งแต่ 100 กรัมจนถึง 1 กิโลกรัม เป็นรุ่นอัปเกรดมาพร้อมกับพลังงานที่เพิ่มขึ้น สามารถปรับได้ทั้งหมด 10 ระดับ ทำให้ร้อนเร็วกว่า และทนทานกว่าสำหรับการคั่วต่อเนื่องหลาย ๆ batch ช่วยลดเวลาและเพิ่มกำลังการผลิตได้อย่างดีเยี่ยม และมากับรุ่นที่เป็นที่ต้องการที่สุดในตอนนี้ Bullet R2 Pro อัปเกรดความจุถึง 1.2 กิโลกรัม มีกำลังไฟฟ้าสูงถึง 14 ระดับ ทำอุณหภูมิได้เร็ว เหมาะสำหรับการคั่วขายในเชิงพาณิชย์โดยเฉพาะ มาพร้อมกับหม้อทำความเย็นเมล็ดรุ่นใหม่ล่าสุด
และถ้าหากท่านใดนะคะ ต้องการทดลองคั่วกาแฟกับเครื่องคั่วทั้ง 3 รุ่น สามารถติดต่อผ่านทาง Facebook Aillio Thailand หรือ Line @AllioThailand ได้เลยนะคะ หรือถ้าหากมีคำถามด้านใดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องคั่วทั้ง 3 รุ่น สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอมจะตอบทุกคำถามที่ท่านสงสัยเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ